สวัสดีครับ ผมน้าฉัตรหาดใหญ่นะครับ จากร้านอาร์มหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์นะครับ ร้านอาร์มหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์อยู่บนถนนนิพัทธ์สงเคราะห์สองเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ถนนนิพัทธ์สงเคราะห์สองเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก สาม สอง เก้า สี่ ห้า หนึ่ง แอดไลน์ตามนี้นะครับ หรือไม่ก็ idolarm แอดไลน์นะครับ โอเค วันนี้ผมพามาดูรถ Honda cbr หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ สวยงามครับ รถวิ่งประมาณ เจ็ดพัน กิโลนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอนะครับ อันนี้อยู่กลางแดดนิดนึงนะครับ จะดูยากนิดนึง เอิร์ดนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสาม ครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ล้อสีทองครับ สปูนนะครับ สปูนหลังนะครับ พักเท้าโยงนะครับ ชุดเกียร์โยง มือเบรกแต่งกันสะบัด น็อตสีนะฮะ ด้านหน้าก็ล้อทองเช่นกัน มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ ท่อ AR พักเท้าหลังครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ โอเคนะครับผมสนใจรถก็ ศูนย์ แปด สี่ หก สาม สอง เก้า สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ อาร์มหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์ถนนนิพัทธ์สงเคราะห์สอง เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม